อยากรู้ว่านึ่งก้อนเชื้อเห็ดสุกหรือไม่ลองใช้วิธีนี้ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง การนึ่งนะครับ ก็ ทุกคนก็อยากจะให้เนาะ นึ่งแล้วก้อนเชื้อนะเดินสวยๆและออกดอกเยอะๆเหมือนอย่างในภาพนะครับ แต่ คือการทำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ย คือทุกขั้นตอนนะ ก็มีความสำคัญทั้งหมดนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การนึ่ง ว่าเราจะรู้ได้อย่างไร ว่ามันนึ่งสุกหรือไม่นะครับ แต่อันนี้คือเป็นวิธีการของผมเองนะครับ ของที่ฟาร์มทำ ว่า ประมาณนี้ แสดงว่านึ่งสุกแล้วนะ ก็คือ อันนี้จะมีประหลอดอันหนึ่งที่ผมใช้วัดภายในเตานะครับ ก็คือในเตาเนี่ย ดูด้านล่างก็คือ แท่งประหลอดเนี่ยแย่เข้าไปภายในเตา ว่าอุณหภูมิภายในเตาเนี่ย สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นตัว วัด ภายในก้อนเลย อันนี้เอาไว้เช็คสำหรับว่า ในก้อนเนี่ยความร้อนถึงหรือเปล่า คือบางทีเนี่ย เราใช้ เตาแรงๆเนี่ยคือ ความร้อนภายในสูงแต่เขายังไม่ซึมเข้าไปภายในก้อน ผมก็จะใช้เนี่ยครับ ตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย อันนี้คือ modify เอาใช้ตะเกียบที่เป็น แท่งเหล็กนะครับ ใส่ตัวแท่งเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วก็บีบหัวบีบท้ายนะครับ ก็ ลองทำกันได้นะครับ ก็เนี่ยครับเอาสายมา สายเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมิเนี่ย คือมาทิ่มเข้าไป ในก้อนเลย เพื่อเช็คอุณหภูมิภายในก้อนว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ พอภายในก้อนเนี่ยกว่าเราจะนึ่งเข้าไปข้างในเนี่ยให้ความร้อนเข้าไปข้างในเนี่ย คือมันจะกว่าจะซึมเข้าไปมันจะช้ากว่านะครับ ก็เราเช็คให้ชัวร์เลยคือ ผมเช็คภายในก้อนเลย ว่า ภายในเนี่ย ได้อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็เนี่ยครับ ก็เอาแท่งเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย เสียบเข้าไปตรงกลางก้อนเลยแล้วก็สำลีอุดด้านบนไว้เพื่อไม่ให้ น้ำมันหยดลงไปมากนะครับ แล้วฝาก็วางไว้ด้านข้างแบบนี้ พอเดี๋ยวตอนท้ายเราต้องปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูอุณหภูมิภายในก้อนก็โดยประมาณ 37.5 องศา นะครับ ก็ กับอุณหภูมิที่อยู่เตาก็คืออุณหภูมิ ทั่วไป อุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับก็ประมาณ 35 ไม่ได้ซูมไปให้เห็นนะครับ โดยประมาณ นะครับแล้วเราก็เริ่มจุดเตานึ่งนะครับ ผ่านไป1ชั่วโมงอันนี้ของผมเนี่ยเตาไม่ได้ใหญ่มากก็1ชั่วโมงน้ำเริ่มเดือด น้ำเริ่มเดือดแล้วแต่อุณหภูมิภายในเห็นไหมครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วอุณหภูมิภายในเตาเนี่ย65แล้วโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ65องศาแล้ว แต่อุณหภูมิภายในก้อนเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลย โดยประมาณขึ้นมาแค่ประมาณองศาหนึ่ง 38.5 โดยประมาณนะครับ1ชั่วโมง แล้วทีนี้1ชั่วโมง30นาที ดูความต่างก็คือ เนี่ยเตาเริ่มพองแล้ว เริ่มจะตรงออกมาแล้ว นี่อันนี้คืออัดแก๊สไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็คืออุณหภูมิภายในก้อน ข้างในก้อนเลย 68.4 นะครับ แล้วเรามาดูอุณหภูมิ ที่อยู่ภายในเตาเห็นไหมครับความต่าง ก็คืออันเนี้ย80กว่าแล้ว83คือเตาเริ่มพองแล้ว แต่อุณหภูมิ ภายในก้อนยังอยู่ที่60กว่าๆเอง มันจะต่างกันเยอะนะครับกว่าเขาความร้อนเขาจะซึมเข้าไปภายในก้อน หลังจากเราจุดเตาแล้วโดยประมาณ1ชั่วโมง45นะครับก็โดยประมาณนะครับแล้วแต่เตาแต่ละอัน อันนี้อุณหภูมิภายในก้อนผมเนี่ยได้ประมาณ70แล้ว ทีนี้ผมจะเริ่มจับเวลา ใช้เวลา2ชั่วโมงในจำนวนก้อนอันนี้ที่ผมนึ่งเนี่ยก็คือ380ก้อน ถ้าจำนวนก้อนที่มากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาไปอีก จนอุณหภูมิภายในก้อนเนี่ย ได้ประมาณ95องศาขึ้นไป ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับในอันนี้ที่ผมตั้งค่าเอาไว้โดยประมาณนี้เนาะ หลังจาก อุณหภูมิได้70องศาเนี่ยเราจับเวลาต่อมาได้1ชั่วโมง30ที่จริงอุณหภูมิก็ประมาณ98แล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ทีเนี้ย ผมจะบวกเพิ่ม กันที่ว่าบางก้อนอาจจะไม่ถึงหน่อยก็คือบวกไปอีก30 นาทีนะครับก็จะบวกให้ได้เป็น2ชั่วโมง นะครับดูอุณหภูมิภายใน ที่จริงมันน่าจะได้100แหละแต่เจ้าประหลอดตัวนี้คือเหมือนจะเพี้ยนๆอัดยังไงก็ จะอยู่ที่95นะครับแต่โอเคถือว่าถ้าขึ้นเท่านี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ภายในก้อนก็98ซึ่งที่จริง มันน่า จะสูงกว่าภายในก้อนนะครับ จากประหลอดนะครับ โอเค เมื่อ อุณหภูมิประมาณนี้ก็คือก็รักษาอุณหภูมิไว้ ให้ เบาแก๊สลงมานิดนึงเพื่อประหยัดแก๊สไม่ต้องเร่งให้พองมากนะครับก็คือพอตึงเนี่ยผมจะมาค่อยๆเบาแก๊สลงแก๊สลงเพื่อให้ไม่ต้องตึงมากเพื่อประหยัดแก๊สด้วย ลดต้นทุนของเราไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็พยายามรักษาอุณหภูมิคือไม่ให้ตกลง แต่ว่าค่อยๆเพิ่มไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ หลังจากนี้ก็คือที่เราบวกไปเพิ่มอีก30นาทีคือจับเวลาได้2ชั่วโมงเวลารวมก็4ชั่วโมงนะครับก็ ภายในก้อนก็ได้100นึงแล้ว ใช่ไหมครับก็จะมีควันขึ้นประมาณนี้ ผมถือว่าแบบนี้โอเคใช้ได้แล้วถือว่านึ่งสุกแล้ว พอเราบวกเพิ่มจากที่เราได้90กว่า95ขึ้นไปแล้วเนี่ยบวกเพิ่มมาอีก30นาทีนะครับ เนี่ยประหลอดผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้95นะครับที่จริงมันน่าจะมากกว่านี้เนาะ แต่ประหลอดไม่รู้ว่ามันไม่ดีหรือเปล่านะครับ โอเคก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ ก็ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ เขียนคอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้นะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรก็ เขียนไว้ได้นะครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ลงไว้ให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม